หูฟังไปใช้ก่อนเปล่าเซนเซอร์ก็ไม่ได้ใช้
เฮ้ย
ผมว่าต้องรีเนี่ย
แค่บักมันปัญหาเยอะจังวะ เข้าหัวเฟียสดอกเดียว
เฮ้ยเปิดประตูไม่ได้เฮ้ยแหลกเฮ้ยเอาค้าง
โอ้โหอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
รถบัสบักเกมบัก
เหมือนกัน
เออพี่แม่งอยู่ดีพี่ก็ค้างไม่ออกมายิงอยู่ดีพี่ก็ยืนอยู่เฉย
ไอ้เหี้ย อ๋อไอ้เหี้ยกูเปลี่ยน M4 ปุ๊บมินิก้มแทนนะสัตว์ หมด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 
เอาขึ้นมายืนกลางแขนเอาอะไรวะ
ตรงนี้ไม่มีสักคันเลยพี่
เครื่องน่าจะไปไม่ถึงว่ะ
ไม่มี
เฮ้ยร่มบักเหมือนกัน
ไม่มีรถไม่เป็นไรหรอกมั้ง
อ้าวบักอีกแล้วกู
เฮ้ยลมบักว่ะ
ผม
เอาไอเลี้ยวกลับไอเลี้ยวกลับ
อยู่ไหนล่ะเราอยู่ไหนเนี่ยตอนนี้พี่ชาย
ลมบักอีกแล้ว
อยู่เมืองอยู่บนหัวเมืองเลยเนี่ย
เราผมยังไม่
เฮ้ยมันมีแม็กลาเรนตรงนี้ป่ะพี่
ทำไมเสียงสะท้อนวะ
เฮ้ยเหี้ยเจอคนล้มบักเหมือนกันทางซ้าย
เสียงสะท้อนจัด
ฮัลโหล พี่ลองพูดดิ
โล ไม่ผมป่ะไม่ใครอ่ะ
อยู่ที่โล่งๆคนหนึ่งว่ะเดี๋ยวพี่ขับรถไปข้ามมันก่อน
เพราะอะไรวะ
ผมพูดแล้วผมได้ยินเสียงตัวเองด้วย
ใช่พี่ก็เป็น ตอนเนี้ย เป็นทุกคนเลย เท่าที่ฟังเนี่ย
ไม่น่าใช่ของผม
โหล
บอก
อ๋อของไอ พัง
อีกแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งเข้าบ้านระเบียง
โหล ชัดเลย ไอ
มีคนเอาไปแล้วพี่แม็กลาเรน
ไป
โอเคโอเค
ไป
ลงด้านล่างนี้ก่อนก็ได้ซ่อนเห็นคนปะ
ไม่เห็นพี่ลงได้ครับ
จะทำให้สบายใจ อัปเดตแต่ละที
จนนิดนึงจิตใจ
ไม่แบบเบามากเลยอะ ปกติยังเบาเบาเบา
ไอทีมไอสัตว์มึงเลิกพูดดิกูรำคาญที่ผ่านเลยเนี่ย
พี่ทีมพี่เฟียสบอกว่ารำคาญ
เออมันมีบ้านระเบียงอะมีชัวร์ๆละอัน
เบาใช่
ก็ไอ้อะไรวะ
ไม่ตอนพี่ไม่ได้ยินผ่านตอนพี่ได้ยินบั๊กเสียงไอทีมในเกม
อ๋อ จริงเหรอ
แล้วก็ระเบียง
เออยินตั้งนานแล้วตั้งแต่ซ้อมเป็นเทรนนิ่งแล้ว
เฮ้ยมันปิดไอ้นี่ออกด้วยเหรอปิดลูกศรออกด้วยเหรอ
นี่ไงผมก็เห็นอยู่พี่มาเมื่อกี้
อ้าวทำไมพี่ไม่ลูกศรเวลามันยิงดิเนี่ยเวลามันยิงมันไม่ขึ้นเนี่ย
อ๋อทิศปืน เออพี่พูดไม่ถูก
เสียงไม่มีเลยอะ
บัก
เห็นแล้วคนนึง
เวลาเปิด scope ปืนแล้วเป้าตกลงต่ำๆอ่ะมัน bug นะให้ทิ้งปืนแล้วเก็บใหม่
เออมันบั๊กอะ
อะไรนะ
เวลาเปิด scope แล้วเวลาเดินซ้ายขวาแล้วเป้ามันตกลงอ่ะเป้ามันต่ำๆเป้ามันย่อลงอ่ะ ให้ทิ้งปืนแล้วเก็บใหม่นะมันบั๊ก
เฮ้ย
แต่มันอยู่ไหนไม่เห็นเลย
อยู่โกดังอยู่โกดัง
บ้านสองคนต้น
บั๊กอะไรวะเนี่ย
มันไม่ค่อยคอไม่ค่อยรู้เรื่อง
เพื่อนมันมาแล้ว
เสียงมันได้ยินสองครั้ง ไอ้เอาหูฟังไปใช้ก่อนเป้าเซนเซอร์เพชรไม่ได้ใช้
เฮ้ย
ผมว่าต้องรีแม่
เจ้าบั๊ก ปัญหาเยอะจังวะ บ้านนี้สองตีแล้วไอ้ยสองคนแล้วนะ เสียงของไอทีมเข้ามาเต็มเต็ม
มาดิมาดิมาดิ
จะน็อก ไหว
มาดิมาดิ
ใครวะนะ
มาดิ ตอนพี่กลับมาเป็นมินิโนหนึ่งนะน้อง
จัดไปพี่ชาย
เฮ้ยมันมีแค่สองคนเองหมู่บ้านนั้นอะ มักเหลืองอะ
ใช่เหรอพี่
อืมมันมีแค่สองคนเนี่ยมันสโมกไปชุบแล้ว
ถ้ามันน็อกอีกรอบ
เฮ้ยรถมา ชนเรา
เข้าหัวเฟียสดอกเดียว
เฮ้ยเปิดประตูไม่ได้เฮ้ยแหลกเฮ้ยเอาค้าง
โอ้โหอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
รถบัก เกม
ปิงแม่งเอ
มันอยู่ไหนเฟียส
้ย ห้องประตูข้างนอกหนังบ้านสองตัว
น้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง
น็อกหนึ่งพี่ เหลือตัวเดียวบ้านชนบ้านพี่ดี้อ่ะ
ใช่ใช่ใช่เหลือตัวเดียว
ผมกำลังไปช่วยพี่
รอบ้านไอ้ตัวเดียว มันโดนเจ็บแล้วพี่มันโดน
หมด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 
หมดผมสโมกช่วย
เหี้ยแล้วแม่งแหลก
เปลี่ยนเน็ตก่อนวะ
ใช่ผมเป็นเหมือนกันน่าจะห้องนะ
เรื่องเน็ตมันเพิ่งจะมาทำมาไหนวะเนี่ย
น่าจะห้องนะพี่เพราะว่ามันวับ
ไม่ไม่ไม่ห้องพี่ใช้ 4G ไม่เกี่ยว
ผมสโมกให้พี่
แต่ไปเปลี่ยนใช้ 4G ก่อนวะไม่ไหววะ
ไม่ตอนเนี้ยคือมันบั๊กไอ้นี่อยู่แบบหนักๆเลยคือบั๊กเวลายิงแล้วก้มเองอะ
บ้านแล้วดูอีกทีตัดเข้าไปทีเป็นน็อกแล้ว ทำไมเชื่อดูเดี๋ยวดู stream โอ้โห ถ้าเป็นตอนซ้อมตอนเย็นนะหัวร้อนเลย
ดูว่าตัดไป
มันไม่เห็นรถเราวะ
เนี่ยไอ้เหี้ยแม่งปัญหาเยอะชิบหายเลยเวลาซูมแล้วปืนตก
ถ้าทีมเราแพ้ไฟเมื่อกี้คือหัวร้อนเลยนะผม
มาแล้วมั่งเว็บ
เออผมโดดไปช่วยพี่แล้วแต่ว่าโดดไม่ได้เว้ย
ใช่เหมือนกัน
พี่แม่งอยู่ดีพี่ก็ค้างไว้ออกมา
ค้างอยู่บนบ้าน
ไอ้เหี้ย
ยิงอยู่ดีพี่ก็ยืนอยู่เฉย
อ๋อไอ้เหี้ยกูเปลี่ยน M4 ปุ๊บมินิก้มแทนนะสัตว์
เฮ้ยวงกลับโพอ่ะพี่ดูให้หน่อยไปไหนหรือว่าเล่นที่นี่
ไปเข้าโพเข้าโพเข้าโพ ขึ้นไปเลย
Okay.
ผมได้โอ้มันเจาะหมดเลยว่ะ
ทำไมกูไม่ได้ยินเสียงคนในทีมนะอ๋อ
คมเหรอมาดิ เอาดิเก่งเหรอมา
ฮัลโหลเฟียสกลับโพก่อนเฟียสกลับโพ
พี่นี่ไปด้วย
เข้าไปยึดโซนในโพให้หมดเลย
ไปไอ้รถเปล่าไอ้
ไม่ได้ยินเสียงใครแล้วอะตอนนี้คือแบบบั๊กมากอะ
ไม่ตอนนี้เสียงไมค์ไม่หายไปแล้วนะ
โอ้โหใช่เสียงไม้หายไปแล้วเหมือนกัน ไม่ได้ยินเหมือนกัน
ได้ยินบ้างได้ยินเพื่อนบ้าง ในเกมไม่ได้ยินเสียงเพื่อนแล้วตอนนี้เสียงเพื่อนหายไปแล้วไมค์บั๊กอะ
ไม่ได้ยินเหมือนกันไม่ได้ยินเหมือนกัน
ไปหมดเลยไปหมดเลย
ไปกลางให้หมดเลยเศรษฐีระเบียงกลางเมืองแล้วก็ดูฟ้าเรียงไว้
Okay.
ฝั่งมีคนเข้านะพี่บ้านระเบียงอ่ะ
อ่า พี่อยู่กลางเมืองแล้วนะ
ผมดูเศรษฐีให้ถ้างั้น
ใช่ใช่หมักส้มมีคน ดูเดี๋ยวพี่ดูฟ้าเรียงให้ ไอยพี่ดูแหลมให้แหลมยังไม่มีคนนะเว้ยไปได้กากได้นะ ฮัลโหล
งั้นแต่ผมไปให้
ไปกักสิไปเล่นระเบียงให้ไปเล่นระเบียงเศรษฐีให้
เคไอ
พี่นี่ผมไปให้
โอเคโอเคโอเค
ผมเล่นหัวใจให้นะ
ได้เดี๋ยวพี่ดูฟ้าเรียง เฮ้ยเฮ้ยใครยิงอ่ะ
หัวใจว่ะ
เอ้า
ตอนนี้
ไอ้โดนใครโดนหัวใจยิงเหรอ
ใช่ใช่หลบได้หลบได้
ผม save พี่ไอ้ผม
ได้ได้ได้
save พี่ไอ้
เดี๋ยวโค้งให้เดี๋ยวให้คนอื่นไปช่วย
ก็เดิน
มาอยู่หัวใจปะ
ใช่ใช่อยู่หัวใจอยู่
อยู่หัวใจหัวใจ ตัวเดียวนะ
ตัวเดียวพี่ฟันลุมปิดได้ไหมพี่
ไม่ปล่อยแล้วเราไปเล่นฟ้าเออแหลมกับฟ้าเรียงแทน
โอเคโอเค
เชี่ย
อยู่นี่อยู่ด้านหลังแล้วไปโซนด้านหลังแล้ว
ผมกลับไปโซนเหมือนเดิม
กลับไปโซนเลยกลับไปโซนเลยเราต้องเอาวงหน้าต่อนะ
กลับละกลับละ
ตอนนี้ปล่อยไว้ไป
มันมาหัวใจใหญ่ มันอยู่หัวใจใหญ่ ผมเล่น
ไอทิ้งหัวใจเลยก็ได้นะเราไปดูฟ้าเรียงแทน พี่สโมกหลังให้ลูกหนึ่งนะ
เนี่ยใส่พี่ไอ้เหรอ
ใช่ใช่
พี่สโมกหลังให้เราไอ้
เจอพี่
ตรงนี้มีคนแล้ว
เอ้า สวย
ใครวะ
ไปฟ้าเลี่ยงไปฟ้าเลี่ยง ไปคุมฟ้าเลี่ยงให้หมดจะได้ออกง่ายไป
ไปผมไป
เอ้ยไม่ใช่ไปแหลมไปแหลมไปแหลมอยู่ที่นี่เลย
เอ้า
อยู่ที่ซอนเลยไปคุมแหลมให้หมดเวลาออกมันออกง่าย
เฮ้ยมีรถมา
มันจอดไหน
ฟ้าเรียง
โอเคโอเคโอเค
ผมเนตมันมีแค่2ตัวนะ
มันมาไม่ได้แล้ว โอเคโอเค พี่กันฟ้าเลี่ยงปลายอยู่
รถเข้า
ไม่ไปต่อ มันเข้าหลุมมันเข้าหลุม เข้าหลุมนี้
กี่ตัววะพี่
กี่ตัวพี่
เห็นตัวเดียวตัวเดียวเข้าหลุมหัวใจไปเป็นรถดาเซียนะ
โอเค
โอเค
ตอนนี้มี
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ไม่ได้ยินเสียงพี่คนเดียวอ่ะพี่เฟียส ไม่ได้ยินพี่คนเดียว
โอ้ย
ไม่ได้ยิน
แล้วได้ยินแล้วเนี่ย
เฮ้ยโหลได้ยินแล้วอ้าวได้ยินไอ้เหี้ย
เออ
คืออะไรเนี่ยอยู่ดีก็ได้ยินเฉย
เหี้ยมันกดก้มให้เองเนี่ยไอ้สัส
เฮ้ยถ้าสเปรย์คูณ6มันเป็น gyro คูณ3หรือคูณ6วะคูณ3นี่หว่าใครบอกว่ามันเป็น gyro คูณ6วะ
โอ้โห
อะไรพี่มาร์กอะ
เออ เล่นยากจัดเลยต้องมานั่งคอยถอดปืน
หลุมข้างผมมีคน ป้อมเห็ดมียังอะพี่
เพราะเหตุยังไม่มีแต่อยู่นอกวง
แต่อยู่เราไปชนป้อมเห็ดแล้วค่อย set smoke ดันปะล่ะพี่ดี
ได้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 
เราส่ง smoke ไปป้อมเห็ดแล้วก็ชนป้อมเห็ดก่อนแล้วก็ set smoke ออกจากป้อมเห็ดดันปะล่ะน่าจะใกล้วงกับตรงนี้อะ
ได้ได้ไปเลยไปเลยเดี๋ยวพี่โคมให้ก่อน
มาดิมาเพชรชนก่อนนะงั้นน่ะ ฟ้าเรียงมีแล้วออกทางไหนได้วะเนี่ย
แต่ขวานี้มีนะ มาร์กเหลืองพี่มี ระวังด้วยตอนไปอ่ะ
มันจะมาป้อมเหตุเหมือนกันปะ
ไม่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 
ชิบหายแล้วอะน้ำมันหมดว่ะไอ้เราต้องจอดตรงนี้
โหน้ำมันหมดไอ้เหี้ย
set smoke ว่ะ
สวย เฮ้ยมันออกมันออก
ไอ้ช่วย set smoke
โดนหลังยิงวะ
ต้องเข้าข้างในก่อนพี่แป๊บนึง
ตอนนึงไอ้เดี๋ยวพี่ set smoke ให้
พี่เอารถมาเอาที่เรารถเรามีตั้ง3 คันนะ
ตอนพี่ฝาก set smoke ต่อหน่อยนะ
ได้
เจสโมกเข้าไปเลยงั้นอ่ะ กลับมาเอารถก่อน
มันจะตัดหน้าแล้วเข้าเพจตอน
มันออกขวา
สโมกมันบั๊กว่ะพี่แป๊บนึงมันต้องปาให้มันแตกแล้วมันถึงจะปาได้อีก
ยังไงวะตอนพี่งง
ป้อมเหตุไม่มีคนพี่มันเลยไป
พี่ดีมาชวนเพจเลยพี่ดี
วิ่งมาวิ่งมา
ต้องเข้าหลุมขวาว่ะ โอ้โหมันบั๊กอะไรนักหนาว
โหไม่อยู่กันเต็มหลุมเลย พี่มีสโมกกันอีกไหมอ่ะ
สองเซตไปต่อนะ
เนี่ยพี่ปาอยู่
พี่มีเซตอยู่
เสร็จแล้ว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 
ตอนมาเดินขวากันตอนมาตอนเดินขวาตามมา
ได้พี่ ผมมีเน็ตพี่ผมซุ่มเน็ตไปลูกนะ
พี่ปาไล่ซ้ายนะ
ขวาสุดมาเดินขวาสุดมาเดินขวาสุด
ไปพี่ไอ้ผมตามพี่
พี่ดีมาพี่มาบนขวามาพี่
พี่วิ่งตามอยู่พี่วิ่งตามอยู่ไป
ไอ้มาไอ้นำไปตามให้ไปตอนให้
อยู่หลุมหน้าอยู่หลุมหน้าหลุมหน้าเรายังไม่มี เนี่ยมันอยู่หลุมข้างหน้าเนี่ย
เดินมานี่เดินตามหน่อยเดินตามหน่อย
ออกซ้ายมาออกซ้ายมา
ออกซ้ายเหรอโอเค
ขอคน
อ่า
ซ้ายมันไม่มีทางเดินต่อนะเว้ยพี่
มันอยู่ในวงไอ้ตรงพี่มันอยู่ในวงไอ้ตรงพี่มันอยู่ในวง
อย่ามาอยู่กันหมดอย่ามาอยู่กันหมดต้องออกเชี่ยเน็ตใครมาปามาด้วยต้องไปทางเดี๋ยวพี่ไปทางไอให้
หลุมหน้าเรามีคนนะเว้ย
เคลียร์เลยดีกว่าไหม
แล้วหลุมหน้าเรามีคนไอ้
ผมแลกมากเลย พี่ไอ้ผมว่าต้องเคลียร์ขวา
พี่ปาเน็ตอยู่
ถ้าเราจะเล่นอ่ะพี่เฟียส
มาดิมาเดิน สี่เลย
เฮ้ยนั่นไงต้องรถต้องรถต้องรถ
มา
เจ็บรถเจ็บรถจิ๊บอะ
โอ้โหโดนไกลๆว่ะ
ตายรถจิ๊บตาย
โล่มดึงยาผมดึงยา
ดึงยาไปเดี๋ยวพี่คานเข้าไป
เอ้าใครเอ้ายิงได้ไงอ่ะ ยิงได้ไงวะตรงเนี้ย นั่งอยู่ตรงเนี้ยยิงได้ไงวะ
ปาสมองตรงที่พี่ไอเออ
เอ้าไอ้นี่มาอยู่ตรงนี้ตอนไหนเนี่ย
ผมดึงยาพี่
มึงมาอยู่กูได้ไงเนี่ยเพื่อน
พี่รอก่อน
ได้พี่ไม่รีบ
มา
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบวงใกล้นะ
ยังมีตัวหนึ่งหน้าเรา
วงใกล้วงใกล้
นี่หลุมหน้า
ไอตัวใกล้มันไปอยู่กับพี่เฟียสแล้วพี่
เชี่ยปัญหาเยอะจัดเลยวะ
โอเค สวย
มาเดี๋ยวผมจะเปิดให้ก่อนนะพร้อมแล้วบอก
มาโมปิดขวาแล้ววิ่งซ้ายสามมาวิ่งซ้ายสี่มา
มา
เดี๋ยวไม่เน็ตลูกหนึ่งนะให้เน็ตเปล่า
เดี๋ยวปาไล่ข้างหน้าให้ปาไล่ข้างหน้าเฮ้ย
ไม่เดินเลยพี่เดินเลย
มา
มาไป
ต้องเน็ตแล้ว
โอ้กูไม่ได้ยินเสียงเหี้ยเลย
ขวาตัวหนึ่งล่าสุด โฟกัสขวาโฟกัสขวา
พี่สายโฟกัสซ้ายให้โฟกัสขวาไปเลย
โฟกัสอยู่โฟกัสอยู่
หมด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 
ตายขวาหมด เฮ้ย buggy เข้าหลังปะเสียง buggy อ่ะพี่ไอ้
ดึงยาพี่ดึงยาพี่ดึงยา
มาจอดหลุมมาจอดหลุมจอดหลุม
เฮ้ยผมโดนขวายิงผม save ผม save ดึงได้
ชุบชุบชุบก่อนชุบก่อน
ให้กดให้กดให้
ชุบหน่อยพี่แจ๊ค
ค่อยเล่นชุบก่อน
พี่เฟียสจุบได้พี่
ชุบหน่อย
เดี๋ยวชุบเองอ่ะชุบเองพี่ดีเล่นไป
เฟียส
ใจเย็นใจเย็นเราอยู่ในวงแล้วเราอยู่ในวง
รอบ้านเดินดีกว่า
ข้างบนตัวหนึ่งเห็นเปล่าเฟียส
เอาขึ้นมายืนกลางแขนเอาอะไรวะ
หมดหมดข้างบนหมด ต้นไม้น็อก
น็อก
ต้นไม้น็อก
พี่ไอ้ตรงนี้พี่ไอ้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
พี่ไอ้ปิดให้ผมหน่อย
สโคปบักอีกแล้วแม่งเอ้ย
สวยพี่
ตาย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 
พี่ไอ้เราเหลือตรงนี้พี่ไอ้
เฮ้ยวงเราวงเราวงเราบ้านต้องออกโฟกัสบ้านก่อนหินปล่อยไปก่อน
หินพี่ว่าน่าจะตายแล้วว่ะ
ยังอยู่มันยังไม่ตาย
อ๋ออยู่หลังหินอยู่หลังหินอยู่หลังหิน
โฟกัสบ้านก่อนโฟกัสบ้านก่อน
พี่ไอ้มีเน็ตไหม
ไม่มีแล้วพี่หมด
บ้านไม่เห็นมันได้ไงวะ
พี่ดี้มีเน็ตไหมมีเน็ตไหม
ไม่มีไม่มีพี่ไม่มี
ตายแล้วตายแล้วหินตายหินตาย
โอเคเหลือบ้านเหลือบ้านโฟกัสบ้านเลย น็อกหลังรถน็อกที่รถระเบิด
ระเบิดพี่ ไอ้
Watch out!
พี่ไอ้ผมเข้าไปเนี่ยนะ
โอเคโอเค
สวยพี่เฟส
Marked a location.
พี่เนียนขวาละ
พี่ไอ้โฟกัสทางขวาให้ผมหน่อย
Watch out!
พี่โฟกัสอยู่พี่โฟกัสอยู่โฟกัสทางอื่นไปก่อน
ใจเย็นนะผมเล่นขวาไปอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
พี่เฟียสมา
ตรงไอ้ดอกตอนน็อกอย่าเพิ่งใจเย็น
ตรงรถพี่เฟียสหน้าผม
Marked an airdrop.
ไม่แล้วเราออกไปทำไมอะ
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
เดี๋ยวอีกตัวนึง
เชี่ยแล้วเราออกไปทำไม
สามเลย
เออทำไมเราไม่รอตรงนี้วะตรงนี้ก็
เออว่ะ
โอ้โห
อยู่ในวงนะตรงเราอะ
งงเลยครับ จากชนะกลายเป็นแพ้
จะชนะแค่เป็นเพ
ประกาศหาบูธ
ขวาไม่ยิงนะขวากับซ้าย
ข้างหน้าปะวะคาอยู่
เราเป็นมือเรา เรามือที่สามน่าจะสวยอะพี่ เฮ้ยมันทำไมมันเซตมาทางพี่วะ
ไม่เป็นไร
มันรู้ว่าเรา
เอามันเปิดกันเองละ
ซ้ายมือพี่ดิซ้ายมือสโมกซ้าย เห็นปะฝั่งแดง
ไง สวย หนึ่งพี่
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โห
น่าเสียดาย
สวยสวย น่าเสียดายที่สุด ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยได้มันได้มัน